ว้าว นี่เลยจ้ะพี่น้องจ้า สวยๆ ว้าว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  Red Oak สวยๆเลย ว้าว อุ้ย ต้นนี้สวยๆเลยกำลังห่อกลีบใหญ่ๆสวยๆกรอบๆใหญ่กว่าหนาสาวอยู่อีก <laughs> มาขายผักผู้บางคนเพิ่นบ่ทันได้เห็นเพิ่นมาเห็นผักสาวอยู่เพิ่นก็สั่งเพิ่มมื้ออื่นเช้าก็ได้ออเดอร์มาอีกแล้วจ้ะพี่น้องปะนี่ละจ้ะวิธีการขายผักของสาวอยู่ขายแบบนี้เลยจ้ะขายบ่ยากได้จ้ะพี่น้องจ้าขายด้วยความจริงใจเฮาขายราคาโอเคผักเฮาโอเคปลูกด้วยใจขายด้วยใจผักปลอดภัยกะกินแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดที่ซื้อผักกับสาวอยู่ไปเนาะปะขายต่อ อู้ ผักสวยๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้าก่อนผักพอออกแล้ว อุ้ย สวยๆเลย ปลูกผักครั้งแรก ผักสลัดปลูกครั้งแรก สาวยุบ่คิดว่าเพิ่นจะได้สวยขนาดนี้ ตัดเศร้าๆกรอบๆสวยๆเลย อุ้ยเดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้า อุ้ยกรอบๆเลย ว้าว นี่เลยจ้ะพี่น้องจ้า สวยๆ สลัดหอมออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสั่งไว้จะเอาไปส่งลูกค้าจ้ะ ว้าว อู้ยสวยๆเลยจับแห้งบ่ได้เพิ่นกรอบ <laughs> แปลงนี้ก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่เพิ่นใหญ่บ่พร้อมกันเดี๋ยวสาวยุก็จะย้อนเอาต้นใหญ่เพิ่นออกก่อนนะจ๊ะ เอาต้นใหญ่ขายให้ลูกค้าก่อน ต้นที่เพิ่นออกช่อแล้วพร้อมออกนี่เลย ว้าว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  Red Oak สวยๆเลย ตัดตอนเช้าๆกรอบๆ จะหาเงาใหญ่ๆอีก อุ้ยทางพี่ทางพี่ นี่เลย ว้าว สวยๆเลย เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงให้ลูกค้าเดี๋ยวสายุก็จะไปเอากวางตุ้งอีกทั้งด้านโน้นจ้ะพี่น้องจ้า กวางตุ้งอีกถุงหนึ่ง สวยๆกรอบๆไปเดี๋ยวสายุไปตัดกวางตุ้ง ว้าว อุ้ย ต้นนี้สวยๆเลยกำลังห่อกลีบใหญ่ๆสวยๆกรอบๆ นี่ สวยๆเลยจ้ะพี่น้องจ้านี่เลย ใหญ่กว่าหนาสาวอยู่อีก <laughs> นี่สาวอยู่เดี๋ยวจะปิดใบเลี้ยงเพิ่นออกให้เบิ่ง นี่พี่น้องจ้า เสียงกรอบๆเลย อุ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย ต้นนี้อุ้ย สวยมากเลยต้นนี้มีน้ำหนักมากเลย สี่ <laughs> ภูมิใจเสนอ อุ้ยเพิ่นได้น้ำหมอก แล้วตัดอีกตัดออกให้เบิดเลย ส่วนข้างนี้ นี่เลย สวยๆ ลูกค้าเพิ่นว่าเพิ่นจะไปต้มจับฉ่ายจ้ะพี่น้องจ้าสาวยูก็จะตัดไปให้เพิ่นต้มจับฉ่ายอร่อยมากเลยกวางตุ้งฮ่องเต้ ว้าว เดี๋ยวสาวยุจะเอาไปล้างบ่ต้อมเพิ่นเฮ็ด ปอกใส่น้ำไว้ให้สาวยุล้างผักแล้ว ว้าว โอ้ย จับแห้งก็บ่ได้กรอบ ลงลอยไปเลย บ่ต้อมเพิ่นเฮ็ดเอาปอกปูนที่เหลือใส่อยู่ในสวนนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า เอามาใส่น้ำ ไว้ให้สาวอยู่ล้างผักส่งลูกค้า เดี๋ยวเพิ่นว่าข้อยสิเฮ็ดโต๊ะให้เด้อใจเย็นๆนะบ่ต้อมว่าใส่แบบนี้ไปก่อนเพิ่นว่าจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดโต๊ะวางผักล้างผักวางผักให้ ก็สิเฮ็ดจากไม้ไผ่คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าอยู่สวนเฮาปลูกไม้ไผ่เนาะ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างกันไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ อายุก็จะเอาลงแช่แบบนี้เลยแช่น้ำ ล้างน้ำหมอกออก บ่ต้อมเพิ่นว่าสิเฮ็ดโต๊ะให้ดอกใจเย็นๆเด้อสาวยุเพิ่นว่า <laughs> สาวยุก็จะล้างถาดออกมา <laughs> ล้างน้ำหมอก ล้างเศษดินที่ติด จริงๆแล้วเศษดินที่ติดก็บ่มีหรอกจ้ะเพราะว่าสาวยุเอาเฟืองคลุมก่อนจังปลูกเวลาหดน้ำดินเพิ่นก็บ่ได้กระเด็นใส่ใบผักยอดผักเนาะจ้ะ สวยๆเลย อู้สลัดหอมสวยแห้ง ว่ามันเพิ่นสิปลูกยากบ่ยากเลย สวยๆทั้งนั้นเลยสลัดหอม ห่อกับเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาทู ว้าว ทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดอร่อยอร่อย ทำตำน้ำจิ้มซีฟู้ด ตำใส่กันกับถั่วตัดเนาะพี่น้องโอ้ แซ่บนึกภาพแล้วเมนูนี้ต้องมาแล้ว แพ็คใส่ถุงแล้วก็จะเอาไปส่งลูกค้าในหมู่บ้านจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นโทรมาสั่งแต่เช้า สาวอยู่บ่กล้าจับแห้ง อยากขายอยากถือเป็นต้นขายให้ลูกค้าจังซี่เลยเด้อซ้ำเนาะ <laughs> สวยๆ กินกับบ่กล้าตัด ความสวยของเพิ่น แต่ละเหงาแนะสาวอยู่จับขึ้นปะแปะปะแปะอีกแล้ว นี่เลยสวยๆ เดี๋ยวสายุก็จะเอาหนังยางรัด หนังยางสายุอยู่ไหน เอานี่ หนังยางรัดแล้วก็จะ ไปส่งเขาเลยถ้าใส่ถุงหูหิวถุงหูหิวมันหน่อย ผักไม่แต่ต้นใหญ่ๆแล้ว ได้ ว้าว ผักสดสดสวยๆกรอบๆผักปลอดภัยจากสวนพวกเฮาปลูกเองปลูกกินเองได้อจ้ะพี่น้องจ๋าครอบครัวพวกเฮามักกินผักกันสู่คนเลย แห่งแม่สาวอยู่เนี่ยพี่น้องจ๋าแห่งเฮ็ดเป็นพวก กับข้าวที่ต้องมีผัก กินผักสดๆเนี่ยพวก อ่าเป็นพวกเมียงหรือว่าพวกอิหยังก็สร้างที่กินกับผักพวกสลัดพวกเนี้ย แม่สาวอยู่อะมักกินนี่เลย นี่เดี๋ยวสายุก็จะเอาสลัดใส่อีกถุงนึง อ้าว พองๆ <laughs> ถุงมาพองเอาหยัดลงเพื่อจะกรอบแตกหักของลูกค้าไว้ นี่เลยอู้ช่อใหญ่ๆเลย สลัดกับบ่พอขายสาวอยู่กะเพาะพอลงแล้วเดี๋ยวบ่ต้อมเพิ่นก็เฮ็ดแปลงเสวียนไม้ไผ่คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดให้สาวอยู่เพิ่นก็พรวนดินปรุงดินแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสาวอยู่ก็จะเอาสลัดลงอีก สลัดบ่พอขาย บางคนเพิ่นว่าปลูกผักหลายๆขายซ้ายสิขายเบิดคือสิกินทัน เบิดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องขอให้เฮาปลูกได้ใส่ใจมีความฮักปลูกแล้วงามๆก็มีคนซื้อเฮาคือเก่า นี่สวยๆ นี่ก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้าสาวอยู่ตัดผักสู่พี่น้องเบิ่งว่าผักอยู่ในสวนเฮาได้ออกขายบ่เห็นพี่น้องบางคนเพิ่นบอกว่า ปลูกผักหลายๆขายไสนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าขายในหมู่บ้านเพิ่นก็โทรมาสั่งเรื่อยๆเนาะจ้ะผักปลอดภัยเฮาปลูกเองกินเองเฮาบ่ได้ปลูกส่งเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวอยู่ก็จะขอตัวกับพี่น้อง ไปตัดผักส่งลูกค้าต่อเด้อจ้ะอีกหลายเจ้าอยู่จ้ะสลัดเพิ่นสั่งเข้ามาพอออกขายแล้วเดี๋ยวสาวอยู่ก็จะขอตัวพี่น้องไปตัดผักต่อเนาะจ้ะเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจังไดมาพอกันใหม่ว่าสาวอยู่สิมีคลิปอีหยังลงสู่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครอบครัวน้อยๆของพวกเฮาในเด้อจ้ะว่า พวกเฮาเนี่ยจะขายผักเบิดบ่พี่น้องจ้าที่เห็นปลูกหลายๆบางคนเพิ่นก็ลุ้นนำเนาะจ้ะโอ้ยปลูกผักหลายๆบ่มีตลาดขายไสลุ้นนำสาวอยู่ติดตามสาวอยู่ไว้เด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย ผักสลัดสวยๆ กินกับเมี่ยงปลา พี่น้องจ้ามื้อนี้เฮาก็ได้ออเดอร์มาอีกแล้ว <laughs> ก็ตัดผักส่งนะคะขี่รถส่งในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้านี่เลยเดี๋ยวจะไปไล่ส่งผักแล้ว นี่แหละจ้ะการตลาดของสาวอยู่ก็บ่ได้ว่าเป็นเจ้าใหญ่ๆส่งตามตลาดเลยทีเดียวเป็นขายส่งเนาะจ้ะอันนี้สาวอยู่เป็นขายย่อยเฮาปลูกแล้วเฮาก็ขายเองกินเองขายนำหมู่บ้านนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าแพ็คขาย นี่เลยเดี๋ยวสาวอยู่ก็จะไปส่งค่ะไปไปส่งผักกับสาวอยู่พี่น้องจ้า
น้องนินจะไปไหน
ไปส่งผักกับแม่ไหม ครับสิ <laughs> คนหน่อยฮังกระตือน ไป ไปลงลงลงไปนั่งข้างหน้าดีๆเดี๋ยวไปส่งผักปะ ส่งผักไปส่งผักแต่เช้าจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสายมากผักมันจะเหี่ยวนะจ๊ะต้องตัดแต่เช้าจังสิแซ่บ กรอบๆเลยไป กวางตุ้ง
อืม
เอาไปลวกไปเป็นผัดน้ำมันหอยก็ได้ลวกกับป่นกับแจ่ว
แม่น โอ้ชื่อนี้ไปส่งเพิ่น
ไปเป็นเป็นสลัดแมนแม่
เอาอันนี้มาให้แม่ได้แต่เสร็จ
เอาไปกินกับเมียงกับหยังก็ได้พวกนี้
นี่เศร้าหนึ่งอันนั้นก็เศร้าหนึ่งเลย
หนู จ้ะหนูขายสามสามต้นยี่สิบทุกอย่างเลยสามต้นยี่สิบที่เป็นผักสด เอาเอาเอานี่เนาะ
อืมแม่นเอาตัวนี้แหละเอาแบบขาว
ได้ได้ ได้ได้
ก็อัน ทิศนี้นะเขาจะมาขั้น
ได้กับกับตีนหมีอย่างละเศร้านะแม่เนาะโอเคเดี๋ยวลูกเอามา
ถุงเท่าใดหนูนี่
คือจังมาพ่อใหญ่โอ้ยเลยสิไปเกี่ยวหญ้าฝางน้ำ
จักบาทนี่
ลูกขายสลัดเนี่ยสามสามหัวยี่สิบอันนี้ก็สามหัวยี่สิบอันนี้เพิ่นสั่งแล้วแม่
แล้ว
โอ้เพิ่นสั่งแล้ว
เดี๋ยวถ้าแม่สิเอาแม่สั่งไว้นู่น
เอาแบบ เออเอาเอาแบบนี้นะนี่นี่
เพราะว่า ถ้าลูกตัดมาแล้วมันสิเหี่ยว
มันรสชาติแบบเดียวกันบ่นี่
คล้ายๆกันแม่
อ๋อไม่ได้แต่ตัวนี้นึง
เพิ่นก็จะกรอบๆคือกันได้ได้
นี่ได้แต่
เอาเอาเอาแบบนี้สองหัวบ่หรือเอาหัวเดียวก็ได้แล้วแล้วแต่แม่แต่ว่าลูกขายสามหัวยี่สิบนะหรือสิเอาหลายก็หันก็ได้
คือแต่นั่งมนุษย์สวรรค์ เอาสามหัว เอาเอายี่เอายี่สิบบาท
เออเอาเอา
บาทนี้อันนี้เด้
เอาเลนโอกสีแดงเนี่ยสองเนาะ
เออ
แล้วก็เอาสีเขียวเนาะผสม
ผสมกันมาโลด
เออ
เนาะโอเคได้
แม่
พี่น้องจ้า ออเดอร์เช้านี่ ก็ได้สามร้อยบาทเดี๋ยวสาวอยู่ก็จะไปไล่ส่งต่อที่เหลือก็เดี๋ยวไปส่งลูกค้าต่อเอาเขามาไว้ข้างในเอาไว้กระบะหลังเดี๋ยวเพิ่นจะเหี่ยวนะจ๊ะพี่น้องจ้ามาขายผักผู้บางคนเพิ่นบ่ทันได้เห็นเพิ่นมาเห็นผักสาวอยู่เพิ่นก็สั่งเพิ่มมื้ออื่นเช้าก็ได้ออเดอร์มาอีกแล้วจ้ะพี่น้องปะนี่ละจ้ะวิธีการขายผักของสาวอยู่ขายแบบนี้เลยจ้าขายบ่ยากเด้จ้ะพี่น้องจ้าขายด้วยความจริงใจเฮาขายราคาโอเคผักเฮาโอเคปลูกด้วยใจขายด้วยใจผักปลอดภัยกะกินแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดที่ซื้อผักกับสาวอยู่ไปเนาะปะขายต่อ